สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับขอต้อนรับเข้าสู่ช่องคิมหันต์แทรกเตอร์นะครับวันนี้ได้มีโอกาสพามหินทรา 50 แรงม้าคันนี้มาลงพื้นที่ทดสอบจริงนะครับ นี่ให้ FC ขึ้นลองขับครับที่ขับอยู่นี่น่าจะไถเกียร์ M3 นะครับโอ้โหเร็วปี๊ดๆเลยนะครับ งานทดสอบมหินทราวันนี้ก็ถือว่า ผลตอบรับดีครับมีผู้เข้าร่วมรับชมหลายท่านเลยนะครับ และก็ถือว่าเป็นตัวจริงทั้งนั้นเลยนะครับที่มาชมก็ได้ขึ้นลองขับกันหลายท่านเลยนะครับแล้วก็ติดใจนะครับแล้วก็ได้สร้าง ความประทับใจให้กับผู้ที่ขึ้นขับขี่นะครับได้ขับดูแล้วก็โอ้โหติดใจครับ นี่ท่านนี้ก็ มีโปรแกรมจะออก40แรงมหินทราครับพอได้ขึ้นขับ50แรงมหินทรานี่เปลี่ยนใจเลยครับจะเอา50แรงมหินทรานะครับ นี่ท่านนี้ก็ขึ้นลองขับเหมือนกันครับ งานนี่จัดอยู่ที่ บ้าน ดงหมูชัยเจริญนะครับตำบลคำบงอำเภอบ้านผือจังหวัดอุดรธานีครับจัดอยู่3วันนะครับก็จัดมาวันที่5 6 7 เมษายนนะครับที่ได้จัดงานอย่างนี้ก็เพราะว่าเจ้าของรถนี้ต้องการใช้รถครับจองมหินทรา50แรงไว้แล้วทีนี้อยากใช้รถคิมหันต์ก็เลยหาวิธีออกอย่างนี้เลยเอารถมาให้ลองใช้นะครับพร้อมเป็นการโปรโมทไปในตัวด้วยนะครับ IFC แถวนั้น้น่ะมาลองขับได้เต็มที่เลยนะครับ
โอ ปาดเราเล่นแบบบินเอาเลยตัวนี้แน่นอนเหรอวะ นี่ครับ ท่านผู้ชมมากหน้าหลายตาครับก็มาร่วมชมการทดสอบด้วยกันครับ ต้องได้ลองครับต้องได้ลองขับกันทุกคนเลยนะครับ แต่ที่แน่ๆครับเดี๋ยวไปถามเจ้าของที่ดูก่อนครับเป็นยังไงครับคุณแม่แกนบ่ครับมองนี่ตะเกา
แกนปูนมันตกอันปูนมันอันนั่นโดนโพด
ซ้ำนี่ถือว่าไถได้อยู่ดอกเนาะ
จ้า
เดี๋ยวเป็นรถเขาเองนี่ซ้ำจักรอบก็ได้ครับผม สะดวกไปปาดบินมาแล้ว
คู่มาคู่มา
โอ้เราขับสไตล์ฟอร์ดเลยแม่
ใจกี่ลาวใจ
ปาดโถ โอ้เอามันปันนี่ล่ะ
ผู้ที่ขึ้นไปลองนี่ก็ถือว่าโอ้โหดเอาเรื่องครับ ไถเกียร์ M3 ครับแทบจะบินเอาเลยก็ว่าได้ครับโอ้โห นะครับเอาจัดไปเลยครับลองให้เต็มที่เลยไม่หวงครับลองให้หนักๆเลยครับคิมหันต์ก็อยากรู้เหมือนกันครับว่า อะไรตัวไหนมันจะพังครับ
โอ้ยเสียงผ่านไปไหม ปาด โอ้ย งาน10ไรสิบ่ไถแค่ชั่วโมงครึ่งกว่านี้ เราเก่งรถขนาดเลย
ตัวนี้แล้วเก่ง
โอ้ของแท้ของแท้ อันนี้ของแท้ของแท้ครับผมของแท้ ไถ M2 หรือไถ M3 มุ่นนั่น โอ้
เอา50แรงที่จะตามมาไถ
ใส่เกียร์3
มันเนี่ยใส่ดาบมัน
มีดาบ
เราไปเลี้ยงหางนี่ เพราะกันกี่ปมเป็นจะคอยจะค่อยถ่าเวลามันยุบลง
ว่าเราใส่เกียร์3มันบอก3เหรอ โอ้เขาพาไถเกียร์2เราไถเกียร์3เลยเนาะ
เราลอง นักเลงคอเตาเนาะ
อ๋อไถเกียร์2ถ้าผู้ใดไปไถก็ตามอย่าไปไถคือเราครับมันบินเอาด้วย
ไปกันไม่พูดอะไรไหม อย่ามัน
ผมจะทำได้
อย่ามันง่ายขึ้นอย่างนี้เนาะ
ไถเกียร์2นะครับเด้อ อ๋อเกียร์3มันก็บินเอาตัวเนาะ
ได้3พอดี
บู๊ยพอดีเรา พอดีเจ้าผู้เดียวแล้วข้าเจ้ายืนบังอยู่นี่ว่ามันเสียวบ่ทันเนาะ
ใช่รถที่ประจำ
โอ้ย ใส่เกียร์ M3 วานมันบินเอาเนาะ
M3
โอ้ย พูด งานเฝ้าครับงานเฝ้า ไปขับแต่ละคน
ถามมันนี่
แน่นอนเรื่องแห้งเรื่องแห้งโอ้แน่นอนเลย
ของโตดีอยู่นะครับเนาะกำลังกับอึดดี
กำลังบ่โตกำลัง
อีกคนนึงไปยังไงครับขึ้นไปครับ
โอ้แห้งเหลือๆเลยครับ
เหลืออยู่นะครับเนาะ
ผม
สเปคที่จะเข้ามานี่สิคักกว่านี้อยู่สิยกได้2 ตันครับ หางสิยกได้2 ตันปลูกอ้อยสบาย
ปลูกอ้อยได้
ปลูกอ้อยสบายเลยครับผม โอ้ยบ่มีครับผมกันต่ำ220,000อยู่แล้วคุณพ่อเจ้าของรถขั้นแรกว่าเป็นว่าที่เจ้าของรถขั้นแรกขึ้นไปครับเป็นแนวไหน
โอ้แห้งดีครับ
แห้งถือใจอยู่นะครับเนาะ
ครับ
เดี๋ยวเอาอยู่ดอกเนาะนี่ครับเอาแท้ขั้นแรกครับขั้นแรกของประเทศไทย ขั้นแรกของประเทศไทย ว่าบ่ขึ้นไปล่องแน่จักหน่อยบ่ล่องโอ้ยเสียดายเนาะ ย่านใส่ขาดพี่ผู้นี้เราบินเอาเกียร์3เลย
หลังจากที่ทดสอบเน้นๆกันไปแล้วครับนี่ก็ พากันมาดูครับ ว่าเครื่องยนต์มันทำงานยังไงมันเป็นยังไง ความร้อนมันไม่ขึ้นซะเลยนะครับนี่ครับความร้อนขึ้นนิดเดียวครับนี่ดูนะครับนี่ก็สังเกตดูนะครับว่ามีจุดไหนรั่วซึมอะไรผิดปกติยังไงนะครับก็ให้ FC มาสังเกตดูได้เลยครับ
ไปเบิ่งเกความร้อนนะครับเด้อแทบบ่ติง แทบบ่ติงครับเกความร้อน วันนี้ก็ได้ลองอีกวันหนึ่งครับวันที่ 7 นะครับวันสุดท้ายแล้วนะครับ มี FC หลงเหลืออีกท่านหนึ่งครับอยู่ใกล้ๆบ้านผือนี่แหละครับ ก็โทรมาถามคิมหันว่าเฮ้ยคิมหันยังทดสอบอยู่หรือเปล่าขอไปลองขับได้ไหมนะครับอยาก จะดูว่ารถมันทำงานยังไงมันเป็นยังไงนะครับคิมหันก็เรียนเชิญเลยครับมาที่แปลงสาธิตแปลงทดสอบของเจ้าของรถได้เลยครับ นี่ก็ขึ้นมาลองขับดูครับ นี่ ด้วย พื้นฐานของ ผู้ขับขี่ท่านนี้ก็ ดีนะครับเพราะว่า ได้ใช้ ไคโอติกมาก่อนนะครับใช้มา6 ปีนะครับประทับใจกับไคโอติกนะครับแล้วทีนี้ก็มาตัดสินใจซื้อคูโบต้า MU49 นะครับ แล้วทีนี้ก็ สนใจนะครับสงสัยกับไอ้มหินทรา50นี่แหละครับก็เลยอยากจะมาขอลองทดสอบดูครับนี่ให้ทดสอบเต็มที่เลยนะครับ นี่ จากที่สอบถามแกก็บอกว่า ระบบเครื่องยนต์ ระบบส่งกำลังหรืออะไรต่างๆเนี่ยดีมากดีมากๆเลยนะครับแต่ผานนี่ต้องปรับปรุงนิดนึงนะครับผานมันไม่ได้มากับรถครับ ผานตราเพชรตัวนี้ได้คุยกับทางบริษัทเขาอยู่ครับว่าต้องปรับปรุงแก้ไขอะไรยังไงนะครับตัวนี้ก็เป็นตัวทดลองเหมือนกันครับผานตัวนี้เป็นตัวทดลองเหมือนกันครับก็อยู่ในขั้นตอนการพัฒนานะครับก็ต้องรอติดตามดูตอนต่อไปนะครับว่าผานตราเพชรเนี่ยเขาจะพัฒนาได้ดีแค่ไหนครับนี่ต้องปรับเรื่องคัดไถอีกสักหน่อยหนึ่งครับ แต่ที่ไถเข้านิดเดียวนี่ก็เพราะว่าสภาพดินครับ ดินค่อนข้างจะ แข็งมากๆเลยนะครับเป็นดินทรายที่เสื่อมสภาพครับแข็งเป๊กเลยนะครับ ขานี่ดังพวกๆเลยนะครับ ผู้ขับขี่ประทับใจกับมหินทราเป็นอย่างมากเลยครับ มีแผนที่จะออกมหินทราซะด้วยนะครับนี่ครับรอตัว product ตัวที่จะเข้ามาขายในไทยนะครับตัวที่ระบบแขนหลังเนี่ยไฮดรอลิกยกได้2 ตันนะครับนี่ ท่านพี่ผู้ขับขี่นี่แกรอดูตัวนั้นอยู่นะครับ ก็น่าจะไม่ติดปัญหาอะไรก็น่าจะออกกับคิมหันนี่แหละครับมหินทรา50แรงม้านะครับ พี่แกชอบตรงที่ว่ารถมันสมส่วนดีครับยางหน้า 9.5 ขอบ 20 ยางหลัง 14.9 ขอบ 28 นะครับ ความสูงของรถนี่ก็พอดีนะครับ การทำงานของรถนี่ก็ถือว่าทำงานได้ดีนะครับระบบไฮดรอลิกก็ถือว่าไวนะครับยกหนักๆได้ยกสูงได้สบายเลยนะครับขนาดตั้งผานใบท้ายเนี่ยกดๆเนี่ยเวลายกนี่ยกได้สูงเลยนะครับ นี่พี่คนขับแกประทับใจมากเลยนะครับ ในเรื่องของราคาขายนะครับคิมหันเคยทำคลิปไว้เป็นตัว 540,000 บาทนะครับ มันเป็นราคาที่ผิดพลาดจากเอกสารนะครับที่ตกลงคุยกันไว้นะครับ ตัวนั้นมันจะเป็นสเปค ที่ขายในอินเดียครับเป็นเกียร์เดินหน้า 9 ถอยหลัง 3 เดินหน้าถอยหลังต้องหยุดรถนะครับแล้วก็ระบบไฮดรอลิกนี่ยกได้ตัน 7 นะครับ แต่ราคาจริงๆที่จะขายสำหรับรถตัวนี้นะครับเป็นสเปคส่งออกนอกครับก็คือจะเป็นเกียร์เดินหน้า 12 ถอยหลัง 12 นี่แหละนะครับ และก็ระบบไฮดรอลิกข้างหลังนี่ยกได้ 2 ตันนะครับโอ้โหเทียบกับรถใหญ่เลยนะครับ ยกได้ 2 ตันเลยนะครับราคาขายจริงๆเขาจะอยู่ที่ 680,000 บาทครับพร้อมอุปกรณ์ 2 ชุดนะครับก็จะมีชุดดันดินหน้านะครับแล้วก็ผานข้างหลังนะครับผานข้างหลังเลือกได้นะครับว่าจะเอาเป็นผานพรวน 5 หรือ 6 นะครับหรือจะเอาเป็นผานบุกเบิก4โครง4ตัวนี้ก็ได้นะครับในราคานี้เลยนะครับ 680,000 บาทนะครับ ถ้าอุปกรณ์ 2 ชุดนะครับราคาดาวก็จะดาวเริ่มต้นอยู่ที่ 220,000 บาทผ่อน4 ปี ไม่มีงวดย่อยนะครับงวดรายปีครั้งเดียวเลยครับ งวดรายปีอยู่ที่ 158,700 บาทนะครับนี่ก็ถือว่าโอ้โห ดาวเนี่ยดูเหมือนจะแพงนิดนึงนะครับแต่ค่างวดนี้ก็ถือว่าช่วยเกษตรกรได้สบายเลยครับเราจะไม่มีงวดย่อยนะครับถ้าเป็นค่ายอื่นๆนี่จะมีงวดย่อยนะครับบางค่ายก็จะงวดย่อยเดือนละ 2,000 บางค่ายก็ 3 เดือน 6,000 8,000 อะไรก็ว่าไปนะครับแต่สำหรับคิมหันแล้วมหินทราตัวนี้จะไม่มีงวดย่อยนะครับ ปีละครั้งไปเลยนะครับ หรือท่านใดที่สะดวกจะแบ่งจ่ายก็แบ่งจ่ายได้นะครับในงบที่ตั้งไว้ก็คือปีละ 158,700 บาทนะครับนี่ก็ถือว่าช่วยเหลือเกษตรกรชาวไทยนะครับให้มี ตัวเลือกที่ ใหม่ ดีและก็คุ้มค่ากับเงินที่ลงทุนนะครับนี่ครับกับมหินทรา 50 แรงม้าตัวนี้เลยนะครับส่วนตัวอื่นนะครับตัว 40 แรงม้า 30 แรงม้าเข้าร่องอ้อยนะครับ 40 แรงม้าทำงานนาเนี่ยนะครับก็จะมีรีวิวให้ดูนะครับแล้วก็จะมีออกพื้นที่ไปโปรโมทแบบนี้นะครับสำหรับ FC ท่านใดที่จองนะครับจองด้วยเงินนะครับไม่ได้จองด้วยปากเปล่านะครับจองด้วยเงินสัก 30,000 ขึ้นไปเนี่ยคิมหันก็มั่นใจแล้วว่าต้องเอาจริงแน่ๆนะครับต้องเอารถกับคิมหันจริงๆแน่ๆนะครับคิมหันถึงจะเอารถไปให้ลองถึงที่เลยนะครับ ให้ลองเนี่ยก็เหมือนว่าเอาไปใช้นะครับเอาไปฝึกนะครับเอาไปทำความเข้าใจกับรถนะครับแล้วก็เอาไปโปรโมทในตัวนะครับ นี่ก็ถือว่าเป็นการให้โอกาสลูกค้าได้ใช้งานจริงๆนะครับโดยไม่ต้องเสียโอกาสรอรถที่จะเข้ามาในไทยนะครับรถจะเข้ามา
ถึงในไทยเนี่ยก็จะเป็นช่วงสิ้นเดือนเมษายนนะครับนี่ คุณพ่อสุเทพนะครับ แล้วก็ครูท็อปเนี่ย ต้องการใช้คิมหันก็จัดให้เลยครับ ได้ใช้รถด้วยนะครับน้ำมันก็ฟรีด้วยนะครับ แล้วก็คิมหันเองก็ได้ประโยชน์อย่างหนึ่งก็คือได้โปรโมทรถด้วยนะครับ ท่านใดสนใจนะครับแทรกเตอร์มหินทราจอห์นเดียร์ FM World นะครับคิมหันขายอยู่ 3 ค่ายนี่แหละครับ เดี๋ยวติดต่อเบอร์คิมหันได้เลยนะครับ เบอร์จะทิ้งไว้ข้างล่างคลิปนะครับ 0925357371 นะครับ ไว้เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ